วันนี้เราก็อยากกินข้าวสวยนะพวกเธอนะ แต่ที่จริงบ่แม่นดอกพวกเธอ ฉันขี้คร้านมากเขาฉันก็อยากกินข้าวเหนียวนั่นล่ะเว้าพื้นความขี้คร้านของฉันนี่ มันจะเป็นเอาชนะสู้สิ่งสู้อย่างได้ซะ พลังของมันนี่มากไม้หล่นเหลือมหาศาลอีหลีฉันบ่อยากสิต่อสู้กับมันเลยก็หลังจากที่เฮาเอาหม้อหุงข้าวไปใส่หม้อเสียบไฟหุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้ฉันก็สิมาล้างหมูเด้อบัดนี้แม่นล้างให้แม่นซักหมูพวกเธอเบิ่งเอาโลดฉันก็ว่าแม่นฉันซักเนื้อหมูคักๆแน่ๆคือสิย่านมันบ่สะอาดคักเนาะพวกเธอว่าบ่ย่องเอาว่าแม่นซักผ้า <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาหมูนี่มาตัดแบ่งๆไว้ก็สิบ่เฮ็ดเบิดดอกเด้อก็สิจักเล็กจักน้อยนี่ล่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นพอดีคำคำของไผบุหรือเบิ่งตอน <laughs> ไปหาซีเรียสพวกเธอเอาเข้าปากแล้วแขวเฮาดีๆเฮาก็ยำให้มันแหลกๆเอาเนาะบ่ต้องไปคิดยากดอกอาดแขวเฮาเต็มปากอยู่แหมสิไปคิดยากหยังล่ะขนาดปากขวดเบียร์แข็งๆน่ะเฮาก็ยังใส่แขวเฮาเปิดได้แม่นความฉันบ่ล่ะพวกเธอว่า หลังจากที่เราซอยหมูเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทุบกระเทียมตุ๊บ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 เหมือนเดิมตามประสาคนขี้เกียจนั่นล่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างผักล้างอะไรของเราให้มันสะอาดสะอ้าน ผักที่พวกเธอเห็นฉันล้างอยู่นี่นั่นน่ะอันที่จริงแล้วฉันล้างไว้ถ้ากินกับตำบักฮุงเด้อฉันไม่ได้ล้างไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอีหยังดอกเฮาล้างผักมีสี่ใบของเฮาเรียบร้อยแล้วฉันก็สิยำบักฮุงเด้อบัดนี้ฉันก็จะบักฮุงมาปอกเปียกจังซี่ล่ะก็ตามสูตรเก่าสูตรเดิมนั่นล่ะครึ่งหน่วยคือเก่าเพราะว่าก็บ่ได้กินหลายคนเนาะก็กินคนเดียวเว้ยมันก็สิกินบ่เบิดเด้คันเฮ็ดเบิดหน่วยนั่นน่ะเสียดายของฝานเปียกฝานหยังเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการสับสับสับยำยำยำถนตัวหั่นฝอยๆเป็นชิ้นๆพอดีคำและจานนี้ก็คือจานกับข้าวของฉัน ส่วนจานนี้ก็คือจานกับข้าวของทูนหัวของฉันมื้อนี้ทูนหัวของฉันก็ request มาว่าฉันอยากกินแป้งโรตี จุ่มกับอันผัดผักว่าซั่นว่าเฮาในฐานะคนเป็นเมียก็จัดให้ตามคำบัญชาเลยค่ะฉันได้บอกพวกเธอไปก็เฮ้อว่ามื้อนี้เมนูที่ฉันเฮ็ดฉันสิเฮ็ดอีหยังเออบอกแล้วก็บอกอีกก็ได้ดอกมื้อนี้ฉันก็เฮ็ดผัดผักให้คุณทูนหัวฉันส่วนเมนูของฉันอีหยังว่าตีก็ยังใส่บอกทอสูก็เห็นอยู่ว่าสับบักฮุงมับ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 อยู่นั่นเสียวไปผัดตีบักฮุงนั่นน่ะตำบักฮุงสูตรเก่าสูตรเดิมบ่เคยเบื่อจักเที่ยนั่นล่ะกินเช้ากินเว้นกินแลงจนทูนหัวของฉันนางว่าฉันก็เงือพวกเธออยู่ดอกตื่นขึ้นมาก็กินได้โลดเนาะของเผ็ดๆจังตำบักฮุงนี่ว่าซั่นว่าเป้ยบ่ฮู้จักอาหารสั่นเลิศบ่คะฉันก็วางซี่ล่ะหลังจากที่ผัดผักให้คุณทูนหัวของฉันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉันก็สิมาตำบักฮุงของเจ้าของได้บัดนี้ก็สูตรเก่าสูตรเดิมนั่นล่ะสูตรที่ใครๆก็ทำได้ง่ายนิดเดียว พวกเธอก็คงสิสงสัยแหละเนาะว่าเป็นหยังเวลาฉันเฮ็ดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับกับข้าวกับน้ำนี่ฉันค่อยบ่ค่อยถ่ายเอาตัวเจ้าของปานใดฉันก็สิบอกพวกเธอว่าฉันยังอยู่ในชุดนอนเบิดมื้อเบิดเว็นพวกเธอเอ้ยฉันก็เลยบ่ถ่ายเอาตัวเจ้าของเธอว่าฉันขี้คร้านส่ำใดความซกมกของฉันนี่เว้ยเกินร้อยจ้าบ่อยากสิเว้า <laughs> และนี่ก็เป็นหน้าตาตำบักหุ่งของเฮาในมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่พวกเธอว่าตำบักหุ่งเสร็จแล้วคุณทูนหัวของฉันก็ request ว่าอยากกินผลไม้หลังอาหารเออก็นี่ล่ะเฮาในฐานะเมียบังเกิดเกล้าเฮาก็ได้เฮ็ดให้คุณสามีเฮาจังซี่ล่ะพวกเธอ สั่งมาได้เลยค่ะ คุณทูนหัวขาเมียคนนี้พร้อมจะทำให้คุณทูนหัวทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะตำแหน่งเมียยอดเยี่ยมประจำปีมันจะหนีไปไหนเสียพวกเธอว่าตำได้เฮ็ดกับข้าวหั่นแตงให้ผัวซื่อๆก็คือจังมีบุญคุณคักแน่อีหลีเด้ฉันนี่ก็ได้เธอว่าฉันคักแน่ส่ำใดไปไปไปหากินข้าวกินน้ำพวกเธอบัดนี้ปะ